สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่บริการฮาจิคุณชิเดอครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเสนอเรื่องของอวัยวะต่างๆกับเรื่องของขับถ่ายอีกด้วยครับผมนะครับก็ภายใน 6 นาทีครับผมก็สรุปข้อความในขั้นแรกกันนะครับผมซึ่งฉบับนี้จะเป็นภาพจำลองของฉบับเป็นเกม Roblox นั่นเองครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ subscribe ครับผมอย่าลืมติดตามช่องผมด้วยครับผมครับในทาง TikTok ได้เลยครับผมไปลุยกันเลยครับผม เรื่องประเภทของเรื่องขับถ่ายต่างๆครับผมที่มีทั้งหมดมี3ประเภทนะครับผมคือการเกี่ยวกับเรื่องของการ เรื่อง ขับถ่ายเรื่องน้ำครับผมขับถ่ายเรื่องเหงื่อแล้วก็ขับถ่ายเรื่องย่อยอาหารครับผมมาเริ่มที่แรกเลยคือขับถ่ายน้ำนะครับผมครับ ซึ่งจะแบ่งไปด้วย7ชนิดคือทบปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะกระดูกเชือกกล้ามท้องไต หลอดเลือดใหญ่ครับผม แล้วก็หลอดเลือดดำใหญ่ครับผมเอ้ย ไม่เก็บหูผิดตรงนี้ไงไอ้หลอดเลือดแดงใหญ่ครับผมโอเค ก็ซึ่งมันจะเป็นการควบคุมของการเชื่อมต่อเลือดเส้นเลือดต่างๆครับของเราครับผมเนี่ยถ้าเราจะดื่มน้ำไปครับผมระบบของร่างกายของเราจะสามารถจะทำงานแบบประสิทธิภาพจากการยกออกกำลังกายหรือ จากการกำจัด สิ่งสกปรกต่างๆในร่างกายเราอย่างนี้ครับผมเนี่ยแล้วก็ซึ่งเป็นข้อดีที่ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกวันนี้ครับผมซึ่งเพราะน้ำเท่านั้นเองครับผมจะช่วยการย่อยอาหารย่อย เลื่อนน้ำหรือแบ่งน้ำแยกประเภทที่แบบว่าสะอาดและสกปรกต่างๆอีกด้วยครับผมครับต่อไปครับผมก็คือเรื่อง ขับถ่ายด้วยผิวจะเป็นขนตมเหงื่อระบบประสาทต่อมน้ำมันรูเหงื่อรูขน หน่วยความรู้สึกเลือดฝอยหนังแทนแล้วก็หนังกำพร้าครับผม ซึ่งจะเป็นแบ่งหน้าที่แต่ละอย่างนี่ครับผมคือแบบว่า มันช่วยรักษาผิวได้ทั้งหมดสิ่งทุกอย่างครับผมจะเป็นตรงส่วนแขนตรง ขาผมหรือไม่ก็แม้แต่ หนังหัวอะไรพวกนี้มันก็มีเช่นกันครับผมครับซึ่งมันก็จะเขาเรียกอะไรนะมันช่วยรักษาผิวของเราได้ครับผมครับผมนะโดยที่กำจัดคือสิ่งสกปรกต่างๆก็จะเป็นฝุ่นหรือว่าเป็นของพวกไขมันอะไรต่างๆที่ติดของเรานะครับผมมันก็จะช่วยหน้าที่จัดการได้ครับผมแล้วก็มีความระบายจากตัวร่างกายของเราได้ครับนะครับผมเนี่ย แล้วก็ช่วยการควบคุมร่างกายของเราต่างๆก็จะเป็นส่วนแขนกับขาครับผมเป็นต้นนะครับผมครับและส่วนประกอบของในร่างส่วนตรงผิวร่างกายของเราก็คือจะเป็นแร่ธาตุเกลือแล้วก็วิตามินต่างๆในตัวร่างกายของเราครับผมเกิดจากที่เรากินพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยมันจะช่วยขับถ่ายแบบว่าแบบ ทำให้แบบว่ากำจัดสิ่งสกปรกต่างๆออกจากร่างกายเราได้ครับผมครับโอเคสุดท้ายแล้วก็แล้วกันก็คือระบบย่อยอาหารครับผมครับซึ่งมันเยอะมากพอสมควรนะครับผมก็เลยมีภาพจำลองก็พร้อมกันแล้วครับผมไปดูกันเลยครับผมก็คือจะมีประกอบด้วยมีปากมีทั้งฟันมีทั้งลิ้นมีทั้งหลอดคอหลอดอาหารลำไส้ลำไส้เล็ก <laughs> เอาใหม่ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ครับผมครับมีไส้ติ่งมี อุทยานปัสสาวะ อะไรอย่างนี้ครับผมเยอะมากครับผมเนี่ยครับผมเนี่ยซึ่งแต่ละ ไอตัวอะไรครับ แต่ละหน้าที่เอาอวัยวะนะมันต่างกันครับผมครับ จุดเริ่มต้นการย่อยอาหารคือตรงปากก่อนแล้วผมแล้วก็ตามไปด้วยฟัน แล้วก็เคี้ยวด้วยครับพร้อมด้วยลิ้นนะผมเพื่อเป็นการที่สร้างน้ำลายให้มันเป็นกรดๆได้ครับผม แล้วก็จากนั้นก็เป็นหลอดอาหารนะผมเพื่อเป็นการที่ช่วยแบบว่าแบบ ให้มันไหลหรือว่าน้ำลายอะไรต่างๆเนี่ยให้มันไหลเข้าสู่ เข้า พุ้ยเอาใหม่ใหม่จะเข้าสู่ ลำไส้ใหญ่ครับผมนะครับผมเพื่อจะเป็นการที่การกำจัด แยกเป็นของพวกมีประโยชน์ต่างๆครับผมจะเป็นโปรตีนวิตามินมีเกลือแร่ธาตุ มีคาร์โบไฮเดรตมีอะไรพวกนี้เยอะมากมากมายนะครับผมเนี่ย และข้อดีของการย่อยอาหารครั้งนี้ครับผมไม่มีข้อเสียนะครับผมก็คือมันจะช่วยให้ร่างควบคุมร่างกายต่างๆครับผมเนี่ยครับผมจากโรคต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายครับผมนะครับผมส่วนพวกสารอาหารหมู่ห้าต่างๆเนี่ยมันจะช่วยให้ควบคุมร่างกายเรามันดีขึ้นแล้วก็ทำงานศักยภาพของต่างๆเหมือนพอๆกับ เม็ดเลือดนะครับผมครับ ก็ เดี๋ยวถึงไหนได้ไปหนึ่งนะอ๋อใช่ก็ทำแล้วก็การทำงานก็มีแรงกำลังต่างๆที่จะสามารถการทำงานต่างๆได้อย่างเช่นคุณทำวิดีโอทางการบ้านสามารถไปเดินวิ่งเล่นจ็อกกิ้งได้เล่นกีฬาต่างๆหรืออะไรอย่างนี้ครับผมครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการขับถ่ายสามประเภทเหล่านี้นะครับผมครับผมใครชอบอยู่กดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ปิดคลิปสวยๆงามแล้วกันนะผมไปแล้วจ้า
変わらない日々に泣いていた僕を君は優しく終わりへと誘う。沈むように溶けてゆくように染みついた霧が晴れる。忘れてしまいたくて閉じ込めた日々に差し伸べてくれた君の手を取る。涼しい風が空を泳ぐように今吹き抜けてゆく。繋いだ手を離さないでよ。二人今夜に駆け出してく。